เออพี่โอครับพอดีรายการอัปดุลโอ๋มาแล้วครับ
เฮ้ย
ช่วย
อับดุลโอ๋มาแล้ว
ใช่ครับนี่ครับ
ถือให้กู
ทำไมผมต้องอยู่พี่ก็ถือแล้วอ่าน
ถือคำถามแรกว่าอะไรวะจากน้องมึงจากน้องอะไรเนี่ย
พี่ลิคิมั้งพี่พี่พี่ลองครับผม
คิ น้องคิได้คิถามว่าอับดุลโอ๋พี่เคยไม่อาบน้ำป่ะครับมึงถามอย่างนั้นได้ยังไงฮะอับดุลโอ๋อาบน้ำตลอดถึงบ้านกูจะอยู่ยุโรปแต่กูก็อาบน้ำมึงเข้าใจไหม จากน้อง เอส บี เอ็ม ถามว่า อับดุลโอ๋ ถ้าพี่มีเวลาหนึ่งวินาทีพ่อพี่จะงงตายไหมครับมึงถามอย่างนั้นมาได้ไงเนี่ย
น้องมันถามพี่ใจ
พ่อไม่งงหรอกกูนี่งงกับคำถามโอ้โหไอสัตว์เอาคำถามอะไรมาให้กูเนี่ยจากน้องดิวเดย์ถามว่าอับดุลโอ๋ทำไมคนถึงกินข้าวถ้ามึงกินหญ้ามึงก็เป็นควายดิมึงโง่ใช่ไหมมึงโง่ใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะฮะมึงเป็นควายใช่ไหมฮะ
ขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
จากน้องวิมลรัตน์ถามว่าอับดุลโอ๋ถ้า dinosaur มาบ้านพี่พี่จะทำยังไง dinosaur มันเป็นสัตว์หายากใช่ไหม ทำไมมึงไม่จับไปกินล่ะไอ้สัตว์มันเป็นสัตว์หายากมึงต้องทำอะไรกินดิวะมึงคิดได้ไงเนี่ยนี่เชี่ยสิ้นเดือนแทบไม่มีอะไรกินจับ dinosaur กินดิ
พี่โอครับ
เออจากน้องนนจ๋าถามว่าอับดุลโหนทำไมคนมีขาขวาข้างเดียวแล้วขาขวาบ้านมึงมีสองข้างเหรอมึงเป็นหมาใช่ไหมมึงมีสองข้าง
พี่ล็อกเกินไปปะครับ
ที่
พี่พี่ครับยังไม่หมดเลยพี่
จากน้องนัทโฟ
ครับผม
ถามว่า อับดุลโหนพี่ชอบวิชาอะไรชอบวิชานินจามึงเคยดูไหมนารูโตะ
นินจา
วิชานินจามึงรู้จักไหมไอสัตว์ฮะมึงมึงรู้จักไหมวิชานินจา
รู้รู้จักครับพี่
ดูนี่
พี่พี่พี่ครับ
อะไร
เหลืออีกพี่
น้องบังออนแฟรี่ถามเข้ามาว่าอับดุลโอ๋ทำไมปลาถึงอยู่ในน้ำโหไอสัตว์อยากรู้ไหมทำไมปลาถึงอยู่ในน้ำปลาปลามันไม่อยู่ในน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ โหไอสัตว์ถามมาได้ยังไงปลาถึงอยู่ในน้ำฮะ
จากน้องวัดโลดอ๋อครับผม
กูพูดเอง จากน้องว่าโลโดมถามว่าทำไมเกมต้องทำให้สนุกด้วยครับมึงเคยเล่นเกมไม่สนุกไหม
พี่ตอบน้องเขาดีกว่าครับเออ
ถ้ามึงเล่นเกมไม่สนุกมึงจะเล่นทำไมเกมมันทำให้มึงออกมาสนุกเหมือนมึงดูรายการกูถ้าดูไม่สนุกจะดูทำไมมึงถามอะไรนี่มึงถามอะไรมึงเนี่ยจากน้องเบลถามว่า อับดุลโหน ทำไมแมวต้องร้องเมียวมึงนี่ช่างหาคำถามนะมึงเคยเห็นแมวร้องจิ๊บไหมแมวบ้านพ่อมึงร้องจิ๊บฮะ
มั้งพี่
มึงคิดยังไงแมวมึงร้องจิ๊บเนี่ย
ใจใจใจเย็นก่อนพี่พี่
ฮะมึงจะเอายังไงอีจิ้มแม่งเลย
ใจเย็นก่อนพี่ พี่นี่พี่พี่ครับเหลืออีกคำถามครับพี่
อะไรวะอะไรคำถามอะไรมา จากน้องสุกิจหมอลำถามว่าหามพี่เอสใหญ่ไหมมึงตอบดิหามใหญ่เปล่า
ใหญ่แน่นอนพี่ทองคำด้วย
ใหญ่แน่นอนพี่ ทองคำด้วย
โอ้ยสัตว์ไปโกหกน้องเขาทำไมได้คำตอบนะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดีปิ้ง แล้วแหละ
โหไอสัตว์ทำเป็นเก่งยุโรปควยอะไรมาจากศรีสะเกษแท้ๆไอ้เหี้ย
อะมึงว่าอะไรนะ
เปล่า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 ครับพี่
ทำเก่ง
ไม่มีอะไรครับพี่
เป็นไงกันบ้างครับกับอับดุลโอในสัปดาห์นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับอยากถามอะไรถามเข้ามาได้เลยครับแค่แฮชแท็กอับดุลโอและข้างหน้าเราจะตอบอะไรไปรอดูกันครับสำหรับคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและ subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้อับดุลโอต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอับดุลโอ